สนับสนุนเฮาเนาะแม่นบ่เฮาก็ต้องตอบแทนเพิ่นเด้ข่อยก็ฮักแฟนคลับข่อยเด้ แต่ก็ข่าวก็พาดหัวให้ชงให้คน บางคนบ่รู้เรื่องหยังนำเขาดอกบ่ฮู้ดอกว่าโอ้ บอยศิริชัยเป็นไผเนี่ยบ่รู้คือ บ่รู้แอนอรดีเป็นไผก็บ่รู้แต่ว่าเห็นหมู่คอมเมนต์คอมเมนต์แรกเด้กลับมาต่อคอมเมนต์ที่สองสิแหม
สิ่งที่มันมหัศจรรย์มากกว่านั้นมันมันมากกว่ารอยยิ้มความสุขก็คือ หลายๆคน มีภาวะซึมเศร้าหลายๆคน นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลได้เบิ่งเฮากับแบบคือดีขึ้น สภาพจิตใจดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้น อันนี้ก็เหมือนแบบได้บุญไปอีก
ผมฮักแฟนคลับผมเด้ อีหลีมาเป็นแฟนคลับเบิ่งว่าสิได้สัมผัสฮอดความฮักพี่ลิซ่าขอบคุณพี่สาวผมจาก ยู เอส เอ นะครับคนสารคาม จะขายข่าวก็เท่านั้นลุงบอยหอมลุงแอนนะหอมบ่อยๆ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ เหมือนเราสองคนยังเป็นพลังให้กับทุกคนเราก็รู้สึกดีใจ
คือแต่งตัวคือจะไปกรุงเทพแท้
เอา
เอาไปนานแล้วนะ แต่งตัวคือจะไปกรุงเทพ
ไปดูน้องแอนเมาส์ทูเมาส์ศรีสะเกษได้เจอตัวจริงครั้งแรกสวยมากขอบคุณค่ะ
นี่เด็ดเอามาแล้วเห็นไหมเอาลอยมาแล้ว
หอมคือเก่าล่ะคนเป็นแฟนกันอายุกับบรรลุนิติภาวะแล้วเจ้าอย่ามาหอมข่อยเด้อข่อยข่อยบ่ทันได้บรรลุเด้
บ่แม่นบรรลุเด้ หมู่ข่อยได้ลูกเว้าให้ฟัง หมู่ข่อยได้ลูกสามคนได้เมียสอง บางหนึ่งได้เมียสี่คนได้ลูกสองแล้ว
เจ้าเดียวแต่คน
เราคุยกันแล้วไง
เออแล้ว
<laughs> เขาเป็นคนทันสมัยครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงผมเด้อ เอาจริงๆนะเพื่อนพี่ เพื่อนพี่ แต่งงานสามครั้งเลยเนี่ย สามสิบสี่สามสิบห้า
ชอบพูดเรื่องนี้ตลอดเลย
อะไรเอ้า นั่น คือน้องสาวพรมาแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะ
จำได้ ไปไหนรีบไหมนี่ อ๋อโอ้ยนึกว่าฝากพี่ ครับเจอกันหน้าเวที
ความพี่มาอยู่ในนี้
โอ้โอ้โอ้ขอบคุณมากครับ
ทำ ทำตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ไม่รอรอทุกวันเลย
นี่ แฟนคลับไป กอดกอดกอดรักทั้งสองขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
จำได้ไหม จำได้ไหม
เอาแมสออกหน่อยโอ้ยครับ
อ๋อพี่ไม่เข้า แอน
ค่ะ
ขนม
เด่นขนาดมาเจอบ่อยแล้วนะ
มาเจอบ่อยแล้ว
ต้องมาเจอกันบ่อยๆค่ะ
เจอกันทีไรก็ตื่นเต้นทุกที
แจนสวัสดีค่ะ
ทานข้าวยังครับบอยเพิ่งกินข้าวเสร็จ
ไม่ถ่ายนะคะไม่ถ่ายค่ะ
ว่าจะมาทานข้างหลัง
ไม่ถ่ายนะคะ
ว่าจะมาทานก๋วยเตี๋ยวมีไหม
มีเหมือนกับมีร้านอยู่ซ้ายมือครับ
บ่รู้ถือได้ไปข่อยเขามาจะไม่ข่อยเนาะตาให้ซ้อแน่ขนาด
ก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อย บอยเคยเคยกินอยู่แต่ไม่รู้ว่าร้านเขาจะเหลือหรือเปล่านะ
แฟนคลับ
ตั้งแต่ก่อน
อยู่หน้าเวที
ใช่
ก็เลยยังไม่ได้ทานอะไร
ผู้หญิง หัวหน้าก็ได้แล้วอันหนึงมันบ่คะ
อะไร
อันนี้
ใช่ใช่ได้แล้ว
เออเอาไม่ข่อยหน้าเวทีเขามาแจกข่อยพอดีใจเบิด
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ